แอฟทักษอรฝึกทำอาหารเตรียมตัวออกเรือนหรือเปล่า ถ้าใครได้ดูรายการสามแซบจากทางโพลิพลัสเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยมีพ่อหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย คุณแม่ชมพู่อารยา และสาวแอฟทักษอรเป็นพิธีกรดำเนินรายการจะต้องบอกได้เลยค่ะว่า มีสัญญาณมาจากสาวแอฟทักษอรอย่างชัดเจน เพราะครั้งนี้ได้มีการแข่งขันการทำอาหาร ซึ่งต้องบอกเลยว่าสาวแอฟทักษอรดูตั้งใจตั้งมั่นอย่างมาก ถึงจะมีคำสบประมาทจากลูกสาวตัวน้อยว่าคุณแม่ไม่เคยทำอาหารมาก่อน แต่สุดท้ายสาวแอฟก็ดูตั้งใจและทำทุกอย่างให้ออกมาดี แต่สุดท้ายถึงการทำพะแนงจะน้ำแห้งไปหน่อยเหมือนน้ำจิ้มหมูสเต๊ะ แต่ก็เข้าใจนะคะว่าไม่เคยทำมาก่อน แค่นี้ก็ดีมากๆแล้ว มั่นใจค่ะว่าถ้าหนุ่มนนกุลชานนท์ได้มาชิมฝีมือของสาวแอฟทักษอรจะต้องยิ่งตกหลุมรักมากขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เพราะเห็นถึงความตั้งใจที่สาวแอฟมอบให้กับอาหารในครั้งนี้ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าน้องปีใหม่เอวาริน ลูกสาวตัวน้อย ก็คอยดูอยู่เคียงข้างไม่ห่าง ถึงจะมาหยอกล้อคุณแม่บ้าง แต่สุดท้ายก็มาช่วยกันและทำทุกอย่างให้สำเร็จนั่นเองค่ะ เวลาที่เห็นสาวแอฟทักษอรและน้องปีใหม่มาร่วมกันทำอาหารแบบนี้ก็ดูน่ารักมากๆเลยทีเดียวค่ะ ถ้ามีหนุ่มนนกุลอีกคนมาช่วยน่าจะเป็นโมเมนต์ครอบครัวที่น่ารักแบบสุดๆ ถ้าสาวแอฟทักษอรไม่สามารถทำอาหารรับประทานได้ ซื้อกินก็ได้ค่ะ หนุ่มนนกุลเขาไม่ว่าอะไรหรอก แค่สาวแอฟทั้งสวยเก่ง มารยาทดี และทำงานเก่งมากๆ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วค่ะสาวแอฟค่ะ แค่นี้หนุ่มนนกุลก็คลั่งรักไม่ไหวแล้ว เป็นกำลังใจให้สาวแอฟในการทำอาหารครั้งต่อไปนะคะ ขอขอบคุณแอฟทักษอรและนนกุลชานนท์สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า